สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถกระบะที่น่าซื้อ และมีส่วนลดและของแถมมากมายค่ะ ตัวนี้เลยค่ะกับ Nissan Navara King Cab Calibre ตัว V ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายขับขี่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ ในตัว Nissan Navara King Cab Calibre V คันนี้ มิติตัวถังของเขาค่ะ ความยาวอยู่ที่ 5,255 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถค่ะ 1,850 มิลลิเมตร ความสูงของรถ 1,750 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ กับ Nissan Navara King Cab Calibre V คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำด้าน ตกแต่งด้วยเส้นขอบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ Navara ด้านบนค่ะ โลโก้ของนิสสันตรงกลางค่ะ เด่นสะดุดตาเลย กับโครเมียมตัวฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นสีดำเงาค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ มีเรดาร์ด้านหน้าค่ะ ที่ตกแต่งด้วยลวดลายที่เป็นลายแคปล่านั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ที่เป็นการ์ดกันโคลนด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีดำตัดเส้นสีเทาค่ะ เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำเงามากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไฟหน้ากันค่ะ ในไฟหน้า Nissan Navara ค่ะ ตัวนี้เลยมาพร้อมกับไฟหน้าค่ะที่เป็น LED Projector Lens แบบ 4 ดวงแบบนี้พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ แบบ LED ค่ะนี่อยู่ทางด้านนี้เลย ส่วนหน้าล่างค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ มาดูในส่วนของล้อด้านข้างกันบ้างค่ะ ล้อด้านข้างในตัว Nissan Navara King Cab Calibre V คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับยางดันล็อกทั้ง 4 เส้นจากโรงงาน สเปคยางด้านหน้าค่ะ 225/65 R17 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างจะเป็นสีดำด้านพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ เพื่อให้สังเกตได้ง่ายและก็ไม่ทำให้ตัวรถดูกลืนค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวตัดที่เป็นตัวด้ามจับแบบโครเมียมค่ะทำให้รถดูน่าใช้งานมากขึ้นค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นแบบโครเมียมค่ะ ตัวนี้จะเป็น King Cab เนาะอย่างที่อาจีบอกไปว่าเป็น King Cab Calibre V ส่วนของตัวแคปค่ะ จะบอกว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลย ดูจากภายนอกตัวรถค่ะ ด้านข้างค่ะ ถึงแม้จะเป็นแคปตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงด้วย นี่ค่ะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างที่เป็นสีดำค่ะ มาต่อกันในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ยางก็เป็นยางของดันลอปค่ะ สเปคยางด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น 22255/65 R17 ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบซ้อมพร้อมโช้คอัพค่ะ ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้รองรับดีเซลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 B20 ค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับสติกเกอร์ของ Calibre ค่ะ นี่ บ่งบอกด้วย ด้านท้ายก็ได้ทำการตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ มีตัวยื่นข้างมา ตรงกระบะท้ายด้วย ด้านบนจะเป็นสีดำค่ะ พร้อมกับมี texture อันนี้เหมือนเป็นเหมือนป้องกันการลื่นเนาะ เวลาเราก้าวขึ้นแล้วเราต้องการเหยียบตรงนี้ค่ะ สามารถใช้งานตรงนี้ได้แข็งแรงมากๆ ตัวเปิดค่ะ จะเป็นตัวเปิดแบบโครเมียม พร้อมตัวครอบค่ะ ที่เป็นสีดำ มีช่องเสียบกุญแจ แล้วก็กล้องช่วยถอยจอดค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวกระบะด้านท้ายค่ะ นี่มีหูเกี่ยวทั้งหมด 4 จุดค่ะ ขึ้นมาได้แบบนี้เลย เวลาปิดเก็บก็ ปิดยกได้แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดค่ะ มีตัวบอกรุ่นตัว V ด้านหลังมาด้วยค่ะ ทางด้านขวาของตัวรถ มีฟอนต์บอกตัวนาวาร่าทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟเบรกแบบ LED ค่ะ เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมพื้นที่ภายในห้อง ผู้โดยสารค่ะ ในตัวแคปกัน นี่ค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ อย่างหนึ่งที่อาจิชอบในตัวนิสสันค่ะ ด้วยความที่เขาได้ให้ยางแผ่นใหญ่ตรงนี้มาค่ะ เพื่อซับเสียงจากภายนอกตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็กันกระแทกกันรอยในส่วนของประตูที่ปิดไปค่ะ ทางด้านนี้เลย ก้าวเข้ามาค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารหรือภายในแคปนั่นเองค่ะ ก้าวเข้ามาภายในแบบนี้เลย ตั้งขาขึ้นชั้นได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถใช้พื้นที่ได้อีกเยอะเลย อันนี้ก็คือเราให้ดูในแบบที่บางทีการขับขี่ของแต่ละบุคคลอาจจะนั่งไม่เท่ากันเนาะ ก็จะให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ตรงช่วงที่สะโพกอาจินั่งอยู่ตรงนี้สามารถเก็บของไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรืออุปกรณ์ต่างๆ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มีแม่แรงด้านใน1จุด แล้วก็เสริมด้วยการใช้เป็นเบาะด้านหลังได้ค่ะ มีตัวเบาะหนังด้านหลังตรงนี้ด้วย ส่วนของด้านหน้าค่ะ ตรงกลางตรงนี้จะมีช่องปรับอากาศค่ะ ช่องแอร์ด้านหลังมาด้วย คือ สามารถเก็บของด้านหลังในส่วนของแคปหรือจะนั่งเพิ่มในส่วนของพื้นที่ห้องผู้โดยสารก็ได้ค่ะ นี่ค่ะมาทางฝั่งของด้านหน้ากันบ้างค่ะ กับผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้จะเป็นตัวเปิดแบบโครเมียมปุ่มกดกระจกค่ะ ตกแต่งด้วยเส้นตัดด้านข้างที่เป็นสีเทา ที่เท้าแขนจะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีน้ำตาลค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องวางขวดน้ำช่องวางของด้านข้างค่ะ นี่ที่อาจีบอกไปค่ะนี่ ตรงนี้ค่ะแล้วเวลาเราปิดซับไปตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นรอยเลย เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันต่อค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ ฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นโครเมียม มีปุ่มกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้มีอะไรบ้างก็มีตัวเปิดที่เป็นโครเมียม ตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ มีตัวปุ่มล็อกรถ unlock แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มาก้าวเข้ามาภายในตัวรถกัน นี่ค่ะ ภายในตัวรถค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีน้ำตาลค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ มีในส่วนของตัวเลื่อนเบาะ ตัวเอนเบาะ แล้วก็ตัวดันหลังค่ะโหให้แบบครบมากๆเลย ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ สามารถ ปรับทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ ได้ 2 ทิศทาง มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Type Reset Type A Type B นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มแสงลดแสงของมาตรวัด ตัวเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถของ Nissan Navara King Cab Calibre V ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้พาเปิดดูมาตรวัดนะคะ เพราะรถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เลย เป็นรถที่นิยมและขายดีด้วยในตัว Nissan Navara King Cab Calibre V ค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ต่อขั้วแบตนั่นเอง เราก็เลยจะถ่ายให้ดูแบบนี้ค่ะ กับตัวมาตรวัด TFT ขนาด 7 นิ้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ พวงมาลัยค่ะ ที่เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานระบบต่างๆ ทางด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนของด้านหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ แล้วก็การปัดน้ำฝนค่ะ มีปุ่ม Push Start ด้านหลังค่ะ ของพวงมาลัยอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ มาต่อกันที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ ก็จะมีช่องปรับอากาศหันเข้าหาผู้โดยสาร ปุ่มกดสัญญาณไฟฉุกเฉินขนาดใหญ่ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถดูมุมมองของตัวกล้อง 360 องศา ด้านนี้ได้เลย ระบบปรับอากาศก็จะเป็นระบบปรับอากาศค่ะ ที่ เป็น ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา ปรับความแรงพัดลม เป็นแบบปรับอัตโนมัติ หรือเปิดปิดการใช้งานด้านนี้เลยค่ะ ปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งาน หรือต้องการปรับอุณหภูมิให้เท่ากันก็สามารถ เปิดตัวโหมดเป็นดูโอก็ได้ค่ะ เปิดปิดการใช้งานด้านนี้ ด้านล่างมีอะไรบ้างก็จะมีช่องวางของ มีปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ power outlet charge ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องเสียบ USB AUX ค่ะ ปุ่ม Shift Lock ทางด้านหน้าเกียร์ค่ะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ เบรกมือ ช่องวางขวดน้ำ2จุดพร้อมตกแต่งตัวกรอบค่ะ ที่เป็นสีเทา ที่เท้าแขนจะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีน้ำตาล ด้านในก็จะมีช่องเก็บของ มี power outlet charge มีช่องเสียบ USB แล้วก็ Type C ค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับปุ่มนูนขึ้นมาเหมือนให้เราสัมผัสการนั่งได้สะดวกสบายค่ะ และนุ่มมากๆค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ มีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านบนค่ะ ตัวนี้ที่บังแดด จะมีในส่วนที่บังแดดที่เป็นไฟส่องสว่างนี่มีกระจกมาให้ด้วย ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นช่องเสียบบัตรค่ะ มีไฟ มีแว่น แล้วก็กระจก มองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ในตัว Nissan King Cab Calibre V คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ ระบบเสี่ยง เตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบกุญแจอัจฉริยะค่ะ มุมมองกล้องมองภาพรอบทิศทางค่ะ หรือ 360 องศา Around View Monitor นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว Nissan Navara King Cab Calibre V กันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมหน้าตาของเครื่องยนต์กันด้วย นี่ค่ะ ทางด้านบนตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ แผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบนกับหน้าตาของเครื่องยนต์ด้านล่างค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ในตัว Nissan Navara King Cab Calibre V คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบคู่ High Power ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบรหัส YS23DDTT ขนาด 2.3 ลิตร 2,298 cc DOHC Twin Turbo Intercooler ค่ะ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 85.0 คูณ 101.3 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.4 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะขับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะค่ะ ตัวนี้ค่ะจะบอกว่าได้เบาะไฟฟ้ามาก็คุ้มแล้ว นี่ค่ะ กับ Nissan Navara King Cab Calibre V ค่ะ จะบอกว่ารถคันนี้ขายดีมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และที่สำคัญยังมาพร้อมกับส่วนลดต่างๆ อีกมากมายค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 859,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรถหรือติดต่อโปรโมทค่ะ สามารถติดต่อไปที่เบอร์ 0985551558 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะ แนะนำว่าให้แอดไลน์และทิ้งรายละเอียดไว้ในไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะรีบตอบกลับโดยเร็วทันทีค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ